สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับสัปเหร่อ ครัวแตกครับ มื้อนี้มาลงเกี่ยวกับคูโบต้าครับ ร้อยแปด ดี ซี แต่ว่าเจ้าของ <laughs> ข้าวเต็มอุ้มเต็มแล้วยังอยู่หน่อยหนึ่ง เรียบร้อยดี ลูกพี่ขุดกันแท้บ่ถูกหม้องพู้นทางเก่ามันอยู่พู้น มาขุดทางใหม่ผ่ากลางลงมาก็ขึ้นมาก็เรียบร้อย ก็สวยสวยครับ ทรายกะทิ โอ้ เห็นแต่อั่นปลาเหลาติด ขุดชันโพด ขุดใหม่เด้อน่ะ ข้าวเต็มอุ้มนี่นั่งเลยเด้อ กำลังคล่องครับกำลังคล่อง ข้าวยืนยืน ก็บ่ยืน ยืนดีเลยแหละ เทข้าวก่อน ฮะ โอ้มันเป็นนำคนขุดกะแท ขุดกะแทผ่ากลาง ฮะ อิหยังเกาะ ฮะ
หัวหน้าน่ะ หูเต้นน่ะ
บ่เป็นหยัง ว่าแต่เอาข้าวออกนะ ว่าแต่เอาข้าวออกก็ย่างขึ้นรถส่ำนี่
จอดจอดจอดมันพักนอน
พักนอน
อ๋อ
มันเป็นนำคนขุดกันแท้บ่มื้อนี้
อยู่ไปเลย
ไปเฮ็ดรถไถ รถไถสตาร์ทบ่ติด รถไถพ่อใหญ่เบ้า เบิ่งติล่ะหม้องแต่ละหม้องลูกพี่ขุดกันแท้ <laughs>
พี่น้องกุฏิชน
มันเป็นทรายกะทิพอดี ข้อยแนมเบิ่งดินอยู่ ติดบ่วะ บ่น่าขึ้นมาเลยวะ ทรายมันดูด
นี่เกี่ยวจากโมง
<laughs> เก้าโมงกว่า อืม เบิดคำสิเว้า พู้นข้าว ว่ากำลังจะขึ้นเอาไป ขึ้นไปนู่นไปเทนู่นครับ ก็เลยมาแอะแมะก่อน ถ้ารถเป่าบ่ติดเด้อพี่น้องนี่ เชื่อบ่ แต่ว่าถ้าขึ้นทางลาดยางได้แล่นเร็วกว่านี้อีก แต่ว่าก็ไปบ่ได้มันชัน สวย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  พี่เบิ้ลหยาดไม่ถึงบ่นี่ อืม กำลัง ไฟเขาออกครับ เราจะ เขา เยอะแยะ ขั้นเลยโอ้ ยี่สิบไร่ครับตรงนี้ ก็จะเกี่ยวโอ้สี่สิบไร่ครับ เอามาสองคัน แล้วไป เป็นน้ำเสียแดงวะมันนี่ หมู่บ้านเสียเหลืองรถเสียมื้อนี้เสียแดงรถห้างโอ้รถดีด เออ เตรียมตา เต็มแล้วบ่ โอ้คือมั่วแท้พี่น้อง
นะ พวกมาแรงแล้ว
เอาครับยังพันได้ขึ้นครับตอนนี้หนักกว่าเก่าอีก พุ่นตั้งแต่เว้นครับคันหนึ่งก็เกี่ยวอยู่พูน จมลึกกว่าเดิม
มันไม่ธรรมดา เราถ้าบดินที่แรกเนาะ เขาวิ่งถอยมาเลยเนาะ ต้องหาดินด้วยนะ
เอาแต่มันสิเปลี่ยนไป
มันก็แล้วแต่เวรแต่กรรมของมัน
สร้างหัวมันต่อพี่โจดเอ้ย
มันมีสายบ่ช่วย
ไฟยังอยู่พ่อวะ
ไฟบ่พออะไรไฟขึ้นข้างหลังก็ได้ตัว
ไฟอย่างหน้ากูมีไฟ นี่ไปบอกว่าเปิดป่ะ เอออย่าไฟบาดเลยปะ เตือนเลย
เบิดคำสิเว้า ญ้อนสาวคนบ้าน
โอ้ยเกี่ยวเขาหน้าเพิ่นละมันบ้านกูก็มีเกี่ยว
มันใกล้นาแกแล้วเดะ เดี๋ยวเดี๋ยว ห้ามนอนหลับนะ อย่าเผลอนะ ขึ้นเทรลเลอร์นะ
เดี๋ยวกูล้างใจได้เลย
อืม อืม อย่าเผลอนะ ขึ้นเทรลเลอร์เร็วปานเกียร์เดะรถคันนี้
ย่างลัดหวยทางป่าทางผาได้
อืม พอจะติดเครื่องได้ก็เทรลเลอร์แล้วหางลงก็แต๊ดแต๊ดแต๊ดขึ้นไปอาดลาดเลยเดะ เผลอบ่ได้เดะครับคันนี้ ค่ำมานี่หายเลยเดะ ผู้ใดบ่มานั่งเฝ้านี่หายทันทีเลยเดะ หน้าทุ่งมื้อคืนแกมานั่งเฝ้า เราเกี่ยวบ่แล้วจักเที่ยแกก็เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเด้อว่าซั้นหายปั๊บก็
อากาศไปเก็บเป็นค่าคนเนาะอันนี้ไปเก็บเนาะ
ค่าขนผู้ใด
ไม่ดีเลย
โอ้ สิเป็นหยัง เราบ่ได้เกี่ยวข้าวพ่อใหญ่ดีบ่แล้วมื้อใด
อยากกระถามอะไรอย่างเงี้ยไป
ถามก็ว่าถ้าบ่ทันเกี่ยวก็เออมื้ออื่นเด้อพ่อใหญ่ <laughs> มื้ออื่นครับมื้ออื่น ว่าหั้นเข้าไปในบ้านนั่น ว่าหั้นเข้าไปในบ้านควักตั้งแต่พี้ล่ะหมู่สามพู้นฮอดร้านนั้นไปซื้อถุงปุ๋ย
กดสตาร์ทรถ
หนักเอานี่กลัวแล้วนะ
เอ้า เว้าไปฮอดตอนนี้ก็รอ ส.อุดมวิจารณ์ศิลป์มาลาก <laughs> รถหัวยาวก็ร้างอยู่มันสิได้มาบ่ภายในคืนนี้ มันเล่นเส้นข้อยแต่ว่ามื้ออื่นเช้าบ่ได้เดะ
บ่มามือซะเขาพูดไปหอดพูดเลยแล่นไปเลย
มื้ออื่นเช้าจะเอา บ่แม่นอั่นเอารอกมาแหมพ่อจ่อย รอกมาดึง แก๊ก แก๊ก
แม่คนมาก
ยังไงมันนั่นน่ะ
เออ <laughs> รอกมาดึงแก๊ก เอารถไถมายันไว้ก็ถ้ามีต้นไม้เอาเอารอกดึง แก๊ก
คนเดียวมีตัวหนึ่ง
โอ้
ตัวที่ลง เป็นที่สุดดีครับ
โอ้ลำบากไง
ซั่วสิสาวอั่นให้สลึงติง อั่น สลึง สลิงตึงมันสิบ่สุดรอกก่อนติ ต้นไกลปานนี้
ปกติไงเนาะเกือบตายว่ะ
เจ้าเคยเห็นรถไถติดรถเกี่ยวลากบ่ขึ้นบ่ รถเกี่ยวใหญ่นี่ ลากแบบบ่ไปเลยควันท่วมอู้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  รถผู้ใหญ่มานัสนี่ล่ะ
สั่งไฟผ้าหมอลำสิงมานำเลย
เออมึงไปเอาทางหนองไหม
โอ้ ลืมเปิดแฟลชพี่น้อง ขออภัยหลายหลาย
เอาไฟมัน ติด
เอา
เด็ด
ไปเอาไฟอันนี้มาแหมผู้ช่วย หลักไฟมาติดมาแต่พู้นสะพาน
อยู่ต่อไปก็ขากันเด้อ ตอนมันพากันเฮ็ดอิหยังกันเตรียมงานลอยกระทงบ่เขาคือบริจัดที่ที่ว่าอีกล่ะ
แมงก็หลายเว้ย โอ้ ปิดซะบ่วะ เดี๋ยวให้มันไปก่อน มันแฮ่งแต่มาหม้องนี้หลายกว่าเก่าอีก โอ้ย อย่าให้เปิดแฟลชเถาะ แมงเข้า
เขาหาได้เปิดเสียกัน
มื้อนี้อีเขียวบ่มีปัญหาหยังครับ มีปัญหาอย่างเดียวรถติด มื้อวานก็โซ่ขาดพี่น้อง โซ่ข้างคอแหม ขาด อ่า บ่ค่อยลงคลิปก็ญ้อน อ่า เจ๊มดบ่ได้มาถ่ายครับ ยากลูกอยู่ แม่บ่อยู่ครับ มันเลยบ่ได้มาถ่าย ดีคือกันนะบ่ได้เห็นหน้ามัน บ่ได้เห็นหน้าเมีย แต่ว่าบ่เห็นหน้าเมียสองมื้อรถเสียสองมื้อเลย <laughs> บัดยามมันขึ้นรถก็ว่ามันเสียญ้อนมัน มายามบ่มามันก็เสียอีก จักสิว่าจั่งใด มันเป็นนำเสื้อแดงมื้อเช้านี่บ่ผู้ช่วย เขียวเหลืองแล้วก็เหลือง เขียวแดงแล้วก็แดง มื้ออื่นเอาสีม่วงเด้อมื้ออื่น
เนี่ยวัน เหลืองกับแดงมาถือกันอยู่แล้วเนาะ
ว่าสิใส่ผู้เดียวนึงอาหารน่ะไปใส่น้ำ
<laughs> เห็นเขาใส่ก็ใส่นำเขา เอาเดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันขึ้น จักผู้ใดสิถ่ายคลิปให้ข้อยดอกตอนนั้น เอาตอนนี้ไปก่อนครับ บ่ไหวแล้วตอนนี้ เปียกเจียเลียเลียม เลียโซ่ก็บาดมือข้อย พามันตกโพนไปตัดไม้ บ่ได้ติดเครื่องเดะนี่ แล้วว่าโพนจั่งใดมื่นตุดๆลงมาเลย โอ้ แรงคักว่ะโพนน่ะ
บ่แห้งจังไดบ่เบิ่งอ่ะ
เอาคลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายหลาย